นี่ครับ พ่อร้านคาแคร์ครับ แถวบ้านจ้องครับ สนใจติดต่อได้ครับ บ้านจ้องครับคุณน้ำนางนอนครับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ล้างรถยามเย็นครับ ล้างรถตอนเย็นครับ แถวบ้านจ้องครับ ดอยผาแตก ล้างรถตอนเย็นครับ บ้านจ้อง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย สนใจติดต่อได้ครับ มาล้างได้ครับล้างฟรีครับ แต่ล้างคนเดียวครับ บ้านจ้องครับบ้านจ้องครับ ล้างบ้านจ้องครับยามเย็นครับ ล้างรถตอนเย็นครับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับคุณน้ำนางนอนครับเพื่อนผมครับ ดอยผาแตกครับ